เอาแล้วนะคะ วันนี้จะมาเริ่มต้นด้วยบทเรียนง่ายๆนะคะ ก็คือการเข้าไปยังบทเรียนออนไลน์ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าที่เบราว์เซอร์ พิมพ์ ยู อาร์ แอล โรงเรียนของเรานะคะ อ๋อ อันนี้มันไม่ได้พิมพ์นี่ พิมพ์ซะหน่อยเดี๋ยวจะไม่รู้นะคะ ซี อาร์ เปา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เสร็จแล้วก็กดไป เลื่อนลงมาด้านขวา จนเจอไอคอนนี้ขยาย ตรงนี้นะคะ ห้องเรียนออนไลน์ของเรากดเข้าไป โอเค เจอครูสลันทรคนแรกเลย เลื่อนลงมา ตามสาระต่างๆ ตามวิชาที่เราต้องการจะดูนะคะ แต่วิชาของครูคือวิชาภาษาอังกฤษนะ มาตรงนี้ต่างประเทศ คลิกเข้าไป เจอครูสลันทรอีกแล้ว มา ครู Pannipa อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นะคะ ชื่อครูเขียนแบบนี้ Pannipa ชัยชนะ กดเข้าไป โหลดช้าจัง โอเค มาแล้ว Online Lessons by Pannipa ชัยชนะนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา แน่ ถ้ามีคำถามหรือคำแนะนำอะไรสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อครูผู้สอน เทอมนี้ครูสอนแค่วิชาเดียวนะคะ คือภาษาอังกฤษชั้นม ห้า นะคะ ก็จะมีบทต่างๆอยู่ในนี้นะคะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเข้ามายังบทเรียนออนไลน์ของครูนะคะ